สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาขนหญ้า ไปให้วัว ได้กระบะหนึ่งนะครับมื้อนี้เต็มแล้วไปไอ้เบ๊ โอ้เหลือหลายขึ้นไปเหยียบน้ำไอ้เบ๊มันค่อยเหียนั่น มาต้องปิดฝาท้ายกันได้
บ่ปิดแล้ว
ตัวแดงตัดไว้ให้ แล้วก็มาให้ลูกขน แล้วก็หน้าบูด ว่าคือบ่ไปขน <laughs> บ่ไปขนหญ้านะ ผมก็จ้างพี่เบ้นะครับให้มีรายได้เสริม หลังจากการทำงาน
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า เป้าหมายต่อไปก็คือทำฟาร์มวัวนะครับ ทำโครงสร้างฟาร์มวัวทำเกษตร มีวัวมีปุ๋ย มีนา มีไร่
งางามงาม
ไร่ข้าวโพด มีการปลูกหญ้านะครับ นี่ก็คือวัฏจักรของ พ่อแม่พี่น้องเกษตร นะครับเกษตรชาวนานะครับมีสำนี้แหละครับ เขาอยู่ใช้วิถีชีวิตย้อนไปหาปู่ย่าตายายของเรา แต่มีการจัดการเป็นระบบมีการพัฒนา มีการใช้ วิธีการสมัยใหม่ร่วมสมัยเก่านะครับ
ต่อไปนี้ เฮ็ดโครงการ เฮ็ดโครงการผู้ใดมักเลี้ยงวัว
เออ
โครงการผู้ใดปลูกหญ้าให้ผู้ใหญ่บ้านสนับสนุน
แม่น
แบ่งแบ่งออกเป็นระบบเป็นชมรม หา หางบประมาณ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ให้เกษตรซุ้มเลี้ยงวัวเพราะว่างัวมันตกต่ำราคาราคาเขาเอาไปขาย เอาไปขายให้พ่อค้าคนกลางมันถูก
อืม
บัดนี้ถ้าเขาตั้งชมรมขึ้นมา มีเงินมีเงินเลี้ยงไว้ปลูกหญ้า
อืม
ผู้ปลูกหญ้ากับปลูก มีน้ำมีอย่างจ้อให้ให้เกษตร ให้เงินเกษตรซื้อ มาลงทุน ก็สิมีรายได้
รับซื้อวัวในราคายุติธรรม
เออ แบบซื้อว่าแบบยุติธรรม
รับซื้อวัวซื้อหญ้าอืม
ยาก็ได้ขาย
แล้วก็
กลุ่มเลี้ยงหญ้ากลุ่มปลูกหญ้าก็ได้ขาย
ขายเองผลิตเอง กำไรก็กลับคืนมาสู่สมาชิกเกษตรกรนะครับ
เขาบ่ได้ไปง้อนายทุน ถ้า <coughs> ถ้ารัฐบาลถ้าผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
อืม
ชาวบ้านก็จะได้เฮ็ดตาม
อืม
ชาวบ้านก็จะได้เฮ็ดก็จะได้ สร้างรายได้ จากปลดปลดแอกจากความยากจนออกไป ถ้าผู้นำบ่พาเฮ็ดบ่มีนั่นมีนี่เงินงบประมาณอิหยังบ่มีก็
อยู่ยาก
เขาก็บ่สามารถที่เฮ็ดได้ นี่แหละปัญหางัวถือขึ้นไปจังซี่ละ